สวัสดีตอนเย็นๆนะครับวันนี้ก็ ก็มืดเลยครับตอนนี้ ตะวันก็ตกดินแล้วครับ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงครับ นี่นาที่ดำ ก็มาดูฟักทองครับลูกที่ เกือบจะเก็บได้แล้ว ก็ดูลักษณะ ว่าแบบไหนที่กำลังใกล้จะเก็บ นี่ครับ ลูกก็จะนวลๆขาวๆ จะสังเกตดิ เนี่ยสีข้างนี้จะดำๆแล้วก็จะนวล นี่เขาเรียกว่าลูกนวลๆถ้าใครจะเก็บฟักทองครับ เก็บไปต้มไปแกงหรือว่าไง แต่เราจะเก็บแบบไม่รู้ว่าเออมันแก่หรือยัง ถ้าอยากรู้ว่าแก่ยังนี่ก็มันจะนวล นวลเกือบหมดเลยครับนี่ก็เกือบแล้ว น่าจะประมาณสัก สี่ห้าวัน แต่ก็แล้วแต่บางที บางทีพ่อค้าแม่ค้าเขาต้องการเก็บขนาดนี้ ก็ตัดไปพอดีแล้วก็ก็จะแก่พอดี นี่ก็เป็นเทคนิค พูดง่ายๆเหมือนตัดกล้วยตัดอะไรที่กำลังจะสุกพอตัดไปก็ก็บ่มก็งอมพอดี นี่ก็อาจก็ ก็จะลอยประมาณ เกือบอาทิตย์แล้วครับนี่ เราจะมาดูลูกใหญ่ครับนี่น่าจะสิบโล ใหญ่จริงๆครับลูกนี้ ที่ยังหลงเหลืออยู่ นี่ครับ ลูกขนาดมือผม ใหญ่มากครับลูกนี้ น่าจะสิบโลขึ้นครับ นี่ก็แปดเก้าเอ้ยประมาณเก้าโล ก็ รอสักอาทิตย์หนึ่ง ก็ยังมีหลงเหลืออยู่ครับ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว ก็มี อยู่ปลาปลาย นี่เป็นข้าวที่ตัดแล้วครับเนี่ย เราจะพาดูบรรยากาศ ตอนเย็นๆยามพบค่ำ ตะวันตกดิน นี่ก็เป็น เป็นนาดำสูบน้ำใส่ครับนี่ไม่มีฝน สูบน้ำใส่เอา เป็นนาข้างๆผมนี่แหละนี่นาที่ผมเช่า อันนี้นาข้างๆที่ผมเช่าปลูกฟักทอง มันจะเป็นนาหวาน ตอนแรกก็หญ้าเยอะ ข้าวก็หนาก็ตัดไปแล้วก็ดูดีครับ แล้วก็จะสูบน้ำใส่แล้ว มาดมเออ ชมบรรยากาศ ยามเย็นๆครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าก้าวข้าวกำลังเขียวๆมีน้ำแล้วก็ ช่วงเขียวๆแต่กอนี่ก็จะดูอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วก็ช่วงที่ เขาออกรวงกำลังเหลืองๆเนี่ยทุ่งสีทองเนี่ยครับสุดยอดแล้ว คนที่โหยหาบรรยากาศนี่ แน่นอนครับ ฝนก็ทิ้งช่วง อาจจะมืดๆหน่อยครับนี่ก็หนึ่งทุ่มแล้ว หนึ่งทุ่มก็ ก็ยังเห็นอยู่ครับมองเห็นอยู่ นี่ถ้าฝนไม่ตกมาก็ต้อง สูบน้ำใส่ครับเพราะว่ามันจะแห้งแล้ว แล้วหญ้าก็จะขึ้นอีก ตอนแรกก็สูบน้ำใส่แล้วทีนี้ก็ แห้งอีกแล้ว น้ำบาดาลครับ ตอนผสมดอกฟักทองตกดีจัง ตอนนี้ไม่เห็นแม้แต่ เงาเลย ก็นี่งานนี้เขาหว่านไว้นานแล้ว ฝนไม่ตกมาสักทีครับ ก็จะออกแห้งๆแล้วครับ ตัวนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็ เดี๋ยวจะพยายาม ทำคลิปที่มีประโยชน์ครับขอบคุณครับ